วิธีการปกป้องเหล็กจากสนิมมีวิธีอะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ วิธีแรกนะคะ ก็คือการทาสีกันสนิมค่ะ หลักการทำงานของวิธีการทาสีกันสนิมก็คือ สีกันสนิมเนี่ยจะทำหน้าที่ไปเคลือบที่บริเวณเหล็ก ป้องกันไม่ให้ออกซิเจนเข้าทำปฏิกิริยากับเหล็กจนเกิดสนิมได้ค่ะ
All your hopes and efforts are all in vain.
วิธีที่สองนะคะ คือวิธีการชุบด้วยกัลวาไนซ์ค่ะ วิธีการนี้นะคะเพื่อนๆ มันก็คือการที่เรานำเหล็กหรือชิ้นงานของเราเนี่ยลงไปชุบร้อนนะคะ เป็นวิธี Hot Dip Galvanize นะคะ ที่อุณหภูมิประมาณ สี่ร้อยสามสิบห้าถึงสี่ร้อยห้าสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ หลักการทำงานของมันในการป้องกันสนิมเนี่ย มันจะแตกต่างจากวิธีการทาสีตรงที่ว่าวิธีการทาสีเนี่ยคือการป้องกันออกซิเจนเข้าทำปฏิกิริยากับเนื้อเหล็กใช่ไหมคะ แต่ตัวเนี้ยตัวสังกะสีหรือซิงค์เนี่ยมันทำหน้าที่เข้าทำปฏิกิริยากับเหล็กอ่ะกับสนิมได้ดีกว่าเหล็ก มันก็เลยถูกกินแทนนะคะ ซึ่งโดยปกติความหนาที่เราใช้ในการชุบกัลวาไนซ์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงสามร้อย ไมครอน แล้วแต่ชิ้นงานและวัตถุประสงค์การใช้งานนะคะ ในคลิปต่อๆไปจะมาเล่าข้อดีข้อเสียของการเลือกใช้การทาสีหรือการชุบกัลวาไนซ์ว่ามีข้อดีข้อเสียยังไง เพื่อให้เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้กับชิ้นงานได้อย่างเหมาะสมนะคะ